ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม คลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการกลับไปแก้ไข แล้วก็สามารถพิมพ์แทรกข้อความในห้องแชทได้นะครับผมโอเค ถ้าทุกคนยังนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันคร่าวๆเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะฮะห้องแชทครับผมเดี๋ยวเรามาลองพิมพ์อะไรสักอย่างนะฮะแบบนี้นะครับผมซึ่งเราจะกลับไปแก้ไขข้อความยังไงนะฮะถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ผิดนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะฮะนี่นะครับผมสามารถกลับไปแก้ไขได้นะฮะอืมแบบนี้นี่ครับผมอะไรได้หมดเลยนะครับผมตรงไหนก็พิมพ์แทรกได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าหากว่าคุณสนใจคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็ดูให้จบด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำยังไงถึงจะทำได้แบบผมนะครับผมอันดับแรกนะครับผมผมต้องขอให้ทุกคนนะครับผมกลับไปดูคีย์บอร์ดของคุณก่อนนะครับผมว่าใช่ Gboard หรือเปล่านะครับผม Gboard ก็คือแป้นพิมพ์ของ Google นะครับผมที่ทาง Android นะครับผมจะติดตั้งมาให้เลยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมนะก็ถ้าสมมติว่าใครไม่มีก็สามารถโหลดได้ที่ที่ Play Store เลยนะครับผมพิมพ์ไป Gboard ตามนี้เลยนะครับซึ่งก็ตัวนี้นะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากครับผมโหลดมาแล้วก็ตั้งค่าอะไรก็ตั้งตามสบายนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้แป้นพิมพ์ของ Gboard แทนแป้นพิมพ์ของตัวเครื่องเก่านะครับผมโอเคนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าของอ่า iOS เป็นยังไงนะครับผมแต่ผมรู้แค่ของ Android เนาะโอเคนะครับผมถ้าใครที่ติดตั้งตัวนี้เสร็จแล้วหรือว่ามันมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งนะฮะวิธีการกลับไปแก้ไขข้อความนะครับผมมันมีอยู่สองวิธีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับผมโอเคเราพิมพ์เดี๋ยวแก้พิมพ์ผิดนะฮะเป็นอ่านี่ผม Minecraft จะพิมพ์เป็น Minecraft นะอะไรสักอย่างนะครับผมทีนี้เราต้องการกลับไปแก้ไขข้อความเราจะทำยังไงครับผมเห็นตรงนี้หรือเปล่าฮะตัว Space Bar นะครับผมเว้นวรรคนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะที่ผมคลิกอยู่นะครับตรงนี้นะครับที่กระพริบอยู่นะฮะตัวนี้นะครับ โอเคนะผม ถ้าเราเห็นตัวนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ทำการกดค้าง ไม่ต้องกดค้างนานนะผม คือเลื่อนเลยนะฮะ เลื่อนบน space bar ตัวนี้เลยนะครับผม เลื่อนไปซ้ายมันก็จะไปฝั่งซ้ายนะผมนี่ครับผม เลื่อนซ้ายขวาได้หมดเลยนะฮะ กลับไปที่ไหนก็เลื่อนได้ตามสบายตามคุณเลยนะครับผม โอเค แล้วมาลองกันเลยดีกว่า โอเค เราต้องการลบตัว V ออกนะครับผม เพื่อแก้ไขให้เป็นตัว C นะครับผม แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เลื่อนกลับมาจุดเดิมก็ได้นะครับผม เราสามารถเลื่อนไปตรงไหนก็ได้เลยนะครับผม เพียงแค่ใช้ไอตัวปุ่ม Space Bar ตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอหน้าจอบนมือถือมาเรียกอะไรนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแป้นพิมพ์ของคอมพิวเตอร์มันเรียก Space Bar ผมก็เลยต้องเรียก Space Bar เนาะ โอเคนะผม อันนี้คือวิธีแรกนะผม ง่ายๆเลยนะฮะ โอเคนะผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ให้เราทำการกดไปที่ตัวนี้นะผม ตัวนี้นะผมที่ผมกดค้างอยู่นะครับผม เห็นหรือเปล่า ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผม การแก้ไขข้อความนะฮะ ถ้าใครไม่มีมันก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผม จุดสามจุดนะฮะ มันก็อยู่ในนี้แต่ผมเอาออกมาตรงนี้นะครับผม ถ้าใครไม่มีก็จริงๆก็ไปเปิดในการตั้งค่าการแก้ไขข้อความนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปแล้วจะมีมาทุกเครื่องแบบนี้นะครับผม ให้เราทำการกดเข้าไปเลยเนาะ จะเห็นหน้าตาเป็นอะไรเยอะแยะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค ให้เรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะฮะ ที่ผมมาเลื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ คือลูกศร ซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะ เอาหาย <laughs> คือเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนนะฮะ อ่า ไม่ อ่า แค่พิมพ์ผิดอีกทีนึง อีกทีนึงนะครับผม โอเค กดเข้าที่เดิมเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สี่ปุ่มนี้นะฮะผม เราสามารถที่จะเลื่อนกลับไปได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปุ่มฝั่งซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งใน Minecraft นะฮะ มันเป็นแป้นพิมพ์แบบอะไร มันยาวๆไปเลยนะครับผม ไม่ มันไม่มีการตัด ตัดยังไงอะ ตัดตัวหนังสือลงมาเป็นสองบรรทัดนะฮะ เพราะนั้นปุ่มบนปุ่มล่างก็ใช้ไม่ได้ แล้วพอผมกดมันก็หาย โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองปุ่มฝั่งซ้ายก่อนนะครับผม ก็สามารถเลื่อนได้ตามที่คุณต้องการเลยนะครับผมนะฮะ ปุ่มฝั่งขวาครับผม ก็เลื่อนไปฝั่งขวานะฮะ สุดแล้วก็สุดเลยนะครับผม แล้วก็อีกสองปุ่มตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ ปุ่มตรงนี้นะครับผม ก็คือถ้าเป็นปุ่มข้างบนตรงนี้นะครับผม คือไปฝั่งซ้ายสุดนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม ไปฝั่งขวาสุดนะครับ นะฮะแค่นี้เลยนะครับผมโอเคแค่นี้นะฮะก็สามารถที่จะกลับไปแก้ไขข้อความได้แล้วนะครับผมโอเคนะผม เดี๋ยวผมจะขอเสริมอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับทริคนะฮะ กลับมาที่เดิมครับผมวิธีที่สองนะฮะผม จะสังเกตเห็นตัวนี้นะครับผม select all กับ paste นะครับผมคือ การ copy นะครับผมซึ่งในมือถือเราไม่สามารถที่จะ กดค้างที่ข้อความแล้วก็ copy ได้เลยนะครับผมซึ่ง เราทำไงก็กดตรงนี้ครับผม select all ถ้าเราต้องการ select ทุกอย่างก็กดตรงนี้นะครับผม นะฮะ แล้วกด select ครับผม กด select all ฮะ ก็จะมีกลุ่มปุ่ม copy นะครับผม โอเค copy ฮะ แล้วก็จะมีปุ่มวางครับผมตรงนี้นะฮะ paste นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองวางดู เห็นไหมครับผมก็จะ copy มาเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบขี้เกียจพิมพ์คำสั่งใหม่นะครับผมโอเค นะฮะซึ่ง คลิปนี้นะครับผมก็ หมดเท่านี้แล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่คลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวคุณหรือว่าคุณต้องการ แบ่งปันไปให้คนอื่นด้วยนะครับผมก็กดปุ่มแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนด้วยนะครับผมก็แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย